คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีทำวุ้นกะทิสาคู วุ้นกะทิปีโป้ รสชาติอร่อยๆ เคี้ยวกรอบๆ สีสวยๆ ทานกันนะคะ และส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ท้ายคลิปและก็จะมีดังนี้ น้ำเปล่า 500 ml ผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะ แล้วคนผงวุ้นให้จมน้ำพักไว้ก่อน 15 นาทีให้ผงวุ้นอิ่มน้ำก่อนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทำสีดอกอัญชันกันต่อ ดอกอัญชันอันนี้ยายแต้วออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ประมาณ 30 ดอก เติมน้ำร้อนลงไปแล้วก็พักไว้ก่อน และส่วนผสมสูตรนี้จะใช้กับพิมพ์ซิลิโคน 21 ลูกนะคะ หรือถ้าหากท่านไหนมีพิมพ์ซิลิโคนขนาดใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มจำนวนส่วนผสมเข้าไปค่ะ และก่อนจะนำมาใช้ก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ พอน้ำดอกอัญชันเข้มขึ้นก็นำมาผสมกับน้ำวุ้นประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ หรือว่าความเข้มของน้ำวุ้นก็แล้วแต่ชอบ พอแช่น้ำวุ้นครบ 15 นาทีก็เทใส่หม้อแล้วขึ้นตั้งไฟ และก่อนจะเทลงหม้อก็อย่าลืมคนก่อนนะคะ เพราะว่าผงวุ้นจมอยู่ด้านล่าง ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคน เพราะว่าเดี๋ยวผงวุ้นจะติดก้นหม้อก็จะทำให้มีกลิ่นไหม้ได้ค่ะ พอน้ำวุ้นเดือดประมาณ 3-4 นาทีก็ยกไม้พายขึ้นมาดูว่ามีผงวุ้นเม็ดเล็กๆติดอยู่ที่ไม้พายหรือเปล่า ถ้าหากไม่มีเม็ดวุ้นติดไม้พายก็แสดงว่าผงวุ้นสุกแล้ว จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปประมาณ 50 กรัม หรือว่าความหวานตามชอบ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยตัดรสหวานนิดนึงค่ะ แล้วคนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ปิดไฟแล้วพักไว้ให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงก่อนค่ะ ระหว่างที่รอเราก็มาเตรียมปีโป้กันต่อ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปวางในพิมพ์ซิลิโคนให้เต็มครึ่งวงกลมเลยนะคะ จะคละสีหรือว่าจะวางสีเดียวกันก็ได้ค่ะ พอน้ำวุ้นของเราเริ่มอุ่นลงก็นำมาราดให้เกือบๆเต็มพิมพ์ และกระแทกพิมพ์เบาๆไล่ฟองอากาศนิดนึงนะคะ จากนั้นก็นำฝาอีกด้านนึงมาประกบแล้วกดลงให้แน่นๆ ถ้าหากเรากดไม่แน่นน้ำวุ้นที่อยู่ตรงกลางก็จะไหลออกก็จะทำให้วงกลมไม่กลมได้ค่ะ หรือถ้าจะให้ดีก็หาอะไรหนักๆมาทับไว้ก่อนนะคะ แล้วพักไว้ก่อนให้วุ้นเซ็ตตัว ระหว่างที่รอเราก็จะมาเตรียมต้มสาคูกันต่อ วันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กนะคะ นำไปล้างผ่านน้ำคนเบาๆจากนั้นก็กรองด้วยกระชอนตาค่อนข้างห่าง การล้างเม็ดสาคูผ่านน้ำก่อนเวลาเรานำไปต้มเม็ดสาคูจะได้ไม่เป็นไตสีขาวๆด้านใน แล้วก็จะทำให้สุกง่าย เปิดน้ำผ่านแล้วก็ใช้มือเรารองแบบนี้เม็ดสาคูจะได้ไม่เละค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน หลังจากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด กว่าน้ำจะเดือดก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเม็ดสาคูที่เราพักไว้ก็พอดีค่ะ พอน้ำเดือดก็นำเม็ดสาคูลงไปต้ม แล้วคนเล็กน้อยให้เม็ดสาคูแตกตัวจะได้ไม่กองรวมกัน พอต้มผ่านมาประมาณ 3-4 นาทีเม็ดสาคูใส่ทั้งเม็ด ปิดไฟยกลงจากเตาจากนั้นก็เปิดน้ำเย็นใส่ในหม้อสาคูได้เลยนะคะยายแต้วแนะนำให้ใช้หม้อใบใหญ่ๆ เวลาเราเปิดน้ำผ่านจะได้สะดวกไม่ล้นออกจากหม้อ เปิดน้ำผ่านล้างด้วยน้ำเย็นแบบนี้ประมาณ 2-3 ครั้งจนกว่าน้ำจะใส วิธีนี้ก็จะเป็นการล้างเมือกสาคูเม็ดสาคูก็จะได้สวยๆ เวลาเรานำเม็ดสาคูไปทำขนมจะได้ไม่กลายเป็นแป้งเปียกค่ะ ต่อไปก็จะมาทำน้ำกะทิกันต่อ น้ำเปล่า 250 ml น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนโยเกิร์ต สำหรับความหวานก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายจากนั้นก็เปิดไฟกลาง เติมใบเตยลงไปแล้วก็รอให้เดือด พอน้ำเดือดประมาณ 2-3 นาที จากนั้นก็เติมกะทิลงไป ปริมาณของกะทิก็ 250 ml ค่ะ แล้วก็รอให้เดือดเบาๆที่ขอบหม้อ จากนั้นก็ปิดไฟ แล้วก็ตักใบเตยออกด้วยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็นำเม็ดสาคูลงไปผสมกับน้ำกะทิเนี่ยค่ะ พอคนเม็ดสาคูผสมกับน้ำกะทิเม็ดสาคูสวยมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะอืดก็อืดขึ้นมาไม่มากค่ะ และวุ้นปีโป้ที่เราแช่ไว้ก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็แกะออกจากพิมพ์ จะแกะใส่หม้อสาคูหรือว่าใส่ถ้วยแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ และสำหรับวุ้นที่อยู่ในจานก็จะเป็นน้ำวุ้นที่เหลือจากเทใส่พิมพ์ กรีดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเทใส่หม้อก็จะน่าทานไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าหากมีขนุนก็ใส่เพิ่มสีสันและเพิ่มความน่าทานก็ได้นะคะ เท่านี้เราก็จะได้วุ้นกะทิสาคูปีโป้รสชาติอร่อยๆรูปร่างน่ารักสีสันน่าทานแล้วนะคะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ